สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Jengwa นะครับ วันนี้ จะถึงคิวของชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม นะครับคำทำนายของเราเนี่ย จะเป็นคำทำนายในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ก็คือจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึง 31 พฤษภาคม 2563 ถ้า คนที่เข้ามาดูแล้วชอบในเรื่องของการดูดวง ชอบคลิปดูดวงของเราก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็การกดติดตามหรือกดกระดิ่งเอาไว้เนี่ย มันก็จะเป็นการแจ้งเตือนเนาะเวลาเรามีคลิปใหม่ๆลงเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เข้ามาดูกัน ถึงจะพยายามลงคลิป ให้เยอะๆเลย ให้ครบทุกราศีเลย แล้วก็เราก็จะลงทุกเดือน แล้วในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆเพิ่มเข้ามาเนาะอาจจะเป็น ดูเฉพาะเรื่อง อาจจะเป็นเฉพาะเรื่องความรัก หรือว่าเจาะไปเฉพาะเรื่องเนี่ยเข้ามาเพิ่มอีกเนาะฝากเพื่อนๆกดติดตามเอาไว้นะครับเนาะโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มกันเลยสำหรับ ชาวราศีกันย์ว่า จะมีดวงเป็นอย่างไรบ้างในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ชาวราศีกันย์สำหรับ โอเคเรามาเริ่มในเรื่องเงินกันเลยดีกว่าเนาะไพ่มันขึ้นเงินมาตรงกลาง ชาวราศีกันย์ หาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เก่งมากพอๆกันเลย หา10 บาทนี่ก็ใช้10 บาท ให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินนิดนึงช่วงนี้ ช็อปออนไลน์เยอะมากช้อปปิ้งตลอดใช้เงินเก่งมากเลย ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินด้วยถึงจะหาเข้ามาได้เยอะก็จริง ถึงจะหาเข้ามาได้เยอะ แต่ก็จ่ายเยอะเช่นกัน นอกจากให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายยังให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วย ช่วงนี้ค่อนข้างพลุ่งพล่านใจร้อนเนาะ ก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนิดหนึ่งทั้งอารมณ์ด้วยระวังในเรื่องของ การใช้จ่าย จริงๆแล้วเนี่ย ช่วงนี้เรารู้สึกค่อนข้างสันโดษอะไม่อยากยุ่งกับใครเลย อยากจะปลีกตัวออกมาอยู่คนเดียวทำงานก็อยากจะรีบกลับบ้าน ไม่ค่อยแวะไปไหน คือแบบรู้สึกอยากจะปลีกตัวออกมาสันโดษรู้สึกอยากจะแบบ มาอยู่กับตัวเองทำอะไรคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เนาะชาวราศีกันย์ช่วงนี้จะเป็นประมาณช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างสันโดษหน่อยอะอยากจะอยู่คนเดียวอยากจะทำอะไรคนเดียว ไม่อยากวุ่นวายกับใครอยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ถือว่าดีเหมือนกันการอยู่คนเดียวมันก็ได้คิด ได้ไตร่ตรองอะไรต่างๆเนาะเราจะได้ไม่ผลีผลามหรือว่าวู่วามในการตัดสินใจ เรื่องเงินอีกอย่างนึงเนี่ย ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเนาะ แต่ก็ยังมีเงินเข้ามาให้หมุนได้เรื่อยๆนะหมุนไปหมุนมาได้แต่มันจะเป็นลักษณะแบบเข้ามาจ่ายไปมากกว่า เข้ามือซ้ายออกมือขวาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเหลือเก็บเท่าไหร่นัก อันนี้เป็นเรื่องของการเงิน ส่วนเรื่องการงานผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือเนาะ ผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานค่อนข้างเมตตาช่วยเหลือเราดีอันนี้ไม่มีปัญหาอะไร การงานการเงินความรัก ความรักความรัก ความรักเนี่ย ให้ระวังนิดนึง ระวังไปรักคนมีเจ้าของ ระวังคนมีเจ้าของมาแอบรักอะไรประมาณนี้ จะเป็นลักษณะแบบ ความรักที่แบบแอบซ่อนอ่ะต้องแอบคบกันแอบรักกัน หรือต่างฝ่ายก็ต่างแบบมีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ มาชอบกันหรือว่ามาคบกันอะไรอย่างเงี้ยเจอกันช้าไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์ประมาณนี้เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะของ แอบรักแอบรักแอบชอบแอบคบอะไรอย่างเงี้ย สุขภาพเนี่ยให้ระวังปวดหัวไมเกรนให้ระวังปวดไหล่ปวดหลัง เนาะ สุขภาพเนี่ยปวดหัวไมเกรนและปวดไหล่ปวดหลัง จะมีเรื่องให้มาคิดเยอะเลย ช่วงนี้จะมีเรื่องให้ต้องคิดเยอะมากปัญหาต่างๆความเครียดต่างๆวิตกกังวล โดยเฉพาะกับเรื่องความรักนี่แหละ เนาะบางทีมันแบบ แอบรักแอบชอบกันบางทีมันก็แบบทำให้เราเครียดแล้วก็กดดันเหมือนกัน ก็ให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยเนาะส่วน ในเรื่องของเดี๋ยวนะมีดูอะไรไปบ้างแล้วการงานไปแล้ว การงานการเงินความรักอ๋อความรัก คนโสด ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะเจอคนเข้ามาเนาะแต่คนที่เข้ามาเนี่ย เช็คให้ดีๆแล้วกัน ว่าโสดจริงไหม มีแฟนมาแล้วหรือเปล่าหรือยังไม่ได้เลิกกับแฟนแล้วเลยแล้วก็มาชอบเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่คนที่มีแฟนแล้วก็เช่นกันเหมือนกัน ก็จะเป็นลักษณะแบบ ต่างคนต่างมีแฟนแล้วก็แต่แบบก็ยังมาชอบกันอยู่ยังแบบมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน อันนี้เป็นเรื่องความรักเนาะให้ระวังความรักในลักษณะประมาณนี้เพราะมันจะนำปัญหามาให้เราในอนาคตได้ความเครียดความกดดันต่างๆการงานการเงินความรักสุขภาพไปแล้ว ภาพรวมก็ประมาณนี้อ๋อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะให้สักการะบูชาช่วงนี้ ให้ไปไหว้พ่อแก่หรือว่าฤาษี พ่อแก่หรือว่าฤาษีเนาะจะทำให้ มีโชคลาภหรือมี อะไรดีๆเข้ามา เนี่ยช่วงนี้ถ้าเราใจร้อนนะเราจะมีปัญหามีปากเสียงรุนแรงด้วย ระวังทั้งอารมณ์ระวังทั้งปากเสียงรุนแรง ระวังการทะเลาะวิวาทรุนแรงถึงขั้นแตกหัก ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางด้วย สำหรับชาวราศีสิงห์เนาะในช่วงปลายเดือน ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปดูดวงเนี่ยอย่าลืม ฝากกดไลค์ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เนาะมันจะได้ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ย จะได้เข้ามาดูได้รวดเร็วเนาะแล้วก็เดี๋ยวจริงก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยจะอัดคลิปลงมาเรื่อยๆให้แบบดูให้เต็มที่ให้ครบทุกราศีนี่แหละแล้วก็จะลงทุกๆเดือนเลยแต่เดี๋ยวต่อไปจึงจะลงเป็นรายเดือนละไม่ได้ลงเป็นทีละครึ่งเดือน ก็คือจะเดือนหนึ่งก็จะทยอยลงให้ครบ12ราศี แล้วก็อาจจะมีคอนเทนต์เป็นดูในเฉพาะเรื่องบ้างอะไรเงี้ยอาจจะมีเจาะในเรื่องของความรักแต่ละราศี อะไรประมาณนี้ด้วยโอเคฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ